ภาษารัสเซียเป็นภาษาที่มีความสำคัญมากในปัจจุบัน ทั้งในด้านการเมืองและเศรษฐกิจโลก รวมไปถึงด้านสังคมและวัฒนธรรม ภาษารัสเซียเป็นหนึ่งในภาษาที่แพร่หลายมากที่สุดในโลก จากสถิติปัจจุบันมีคนใช้ภาษารัสเซียจำนวนมากกว่า 270 ล้านคน โดยมีผู้ใช้ภาษารัสเซียเป็นภาษาแม่ประมาณ 145 ล้านคน อีกทั้งยังเป็นหนึ่งในภาษาทางการของสหประชาชาติ ประเทศรัสเซียเป็นประเทศที่มีความโดดเด่นหลายด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อีกทั้งยังเป็นผู้นำในการอนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ไม่ว่าจะเป็นบัลเล่ต์ ดนตรี วรรณกรรม และงานวิจิตรศิลป์ต่างๆ ขณะนี้ผู้คนทั่วโลกให้ความสนใจและเริ่มศึกษาภาษารัสเซียกันมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในหลักสูตรนี้จะเน้นบทสนทนาในชีวิตประจำวันค่ะ เริ่มจากการทักทายและทำความรู้จัก บทสนทนาที่สนามบิน ที่ร้านอาหาร ที่โรงพยาบาล ร้านนวดและสปา และอื่นๆ จนไปถึงการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงมอสโกและในประเทศไทย หวังว่าบทเรียนนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจในการนำไปสนทนากับคนรัสเซียได้นะคะ